ตั้งแต่เราไปพักรีสอร์ทมาก็หลายที่ แต่พอเรามาเจอที่นี่ โอ้โห รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะ นอกจากที่พักเขาจะสวยแล้วนะคะ แถมยังบรรยากาศดีด้วยค่ะสำหรับใครหลายๆท่านนะคะ ที่ชอบบรรยากาศแบบความเป็นส่วนตัว มีสนามหญ้าให้เราเดินเล่น แถมที่จอดรถกว้างขวาง แถมบ้านแต่ละหลังนะคะ น่ารักสไตล์มินิมอลเลยค่ะ มีให้เราเลือกหลายแบบนะคะ มีสระน้ำให้เราเดินชมแบบสบายๆยามเย็นด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่เรามาพักแล้ว เรียกได้ว่าตื่นเช้ามาบรรยากาศแบบโอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ แถมที่นี่นะคะมีอาหารเช้าให้เรากินฟรีด้วยค่ะ เรียกได้ว่าตื่นเช้ามากับบรรยากาศสบายๆแถมอิ่มท้องด้วยนะคะ นอกจากเราจะมีที่พักที่สวยสะอาดแล้วนะคะ เจ้าของก็ยังใจดีด้วย แถมมีจักรยานให้เราปั่นฟรีๆด้วยค่ะ ต้องที่ปันนาราคาเฟ่รีสอร์ทเชียงคานค่ะ